ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป unbox ของ somedayou EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่นับดีกว่า
เยอะมากเลย
ทุกคนจำน้องคนนี้ได้ไหมคะ ใครที่ดูแบบว่า unbox ช่วงแรกๆก็จะมีแบบมาสคอตที่เป็น
มาสคอตน้องพีชแล้วก็น้องแมว
เพราะว่าตอนนี้เรากลับมาถ่ายห้องเคสแล้วเนาะก็กลับมากับ
บรรยากาศเดิมๆแต่ unbox ก็ไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าหาของใหม่มาให้ทุกคนนะคะรอบนี้
ป้ายยาชุดของเราก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อจากร้านใน IG นะคะ แบบมินิมอลมากใส่ทรงนี้ทีไรคนถามตลอดนะ รอบที่แล้ว DM แตกมากเลยนะ ของร้าน Swag Gag นะคะ ทุกคนแล้วก็กางเกงใส่สบายมากๆเลยเป็นร้านใน IG เหมือนกันนะคะ มีหน้าร้านด้วยเป็นของร้านสลินนะคะ
ส่วนของเคสนะคะ เสื้อข้างบนอันนี้นะคะ ก็คือสอยมาจาก Someday Q นะคะ ก็ตามพิกัด IG ได้เลยนะคะ ส่วนกางเกงนะคะ ตัวนี้คือแบบเก่าเก็บนานมากๆของร้าน 5 PM นะคะ ทุกคนซึ่งตอนนี้เขาไม่ขายแล้วแหละ
เราจะแปะพิกัดนะคะ ไว้ให้ที่ description box ข้างล่างนี้ก็อย่าลืมจิ้มไปดูนะคะ สังเกตง่ายๆเลยตรงนี้นะ ก็จะมีตัวเลขอยู่นะคะ ไปเลือกช็อปตามตัวเลขได้เลยนะ
จากร้าน We Wear Ever นะคะ Minimal Girl ไงทุกคน เราเชื่อว่ามันเป็นสีเสื้อผ้าที่ทุกคนแบบใส่ได้ทุกวันอะ
เดทที่แบบว่าเราอะเห็นเคสถ่ายรูปแล้วแบบมันน่ารักมากมันเป็นทรงเดทลายสกอตอะคือรูปเนี้ยทุกคนเคส match มาแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันน่ารักเนาะ
ใช่ มันเป็นเดทที่เรารู้สึกว่ามันใส่ง่ายดีนะ แล้วแบบผ้าเขาใส่สบายมากเลยนะจิน
ผ้าเนื้อเดียวกับที่เคสมีไหม
ผ้าเนื้อเดียวกันเลย เรารู้สึกว่าเนื้อผ้าเขามันเป็นแบบผ้าลินิน cotton ปะแต่ว่าข้างในเขาใส่ซับไว้ให้ด้วยแหละ ตัวที่เคสมีสีลายสก๊อตก็ใส่ซับเหมือนกัน เราเป็นคนช่วงขาสั้นแต่ว่าใส่ออกมาแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบดูเตี้ยลงนะแบบ match คู่กับเข็มขัดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเอ้ยดูเป็นเดทแบบเข้ารูป
อีกตัวหนึ่งอะที่ขายดีของทางร้านแล้วแบบเห็นแล้วแบบสีมันน่ารักอะ
ใช่สีน่ารักมากเห็นครั้งแรกแบบอุ้ยจีนทำไมสีน่ารักจังเลย
แต่น้องไม่ใช่กระโปรงนะ
ใช่เราแบบจะเอาไปใส่เป็นกระโปรงก็ได้เหมือนกันนะ
<laughs> พูดถึงแบบกระโปรงแล้วแบบปล่อยผิวเอ้ยความคิดดีผ้านะคะ
ใช่
ทุกคนมองใกล้ๆก็คือจะมีแบบ texture แล้วก็ลื่นๆถามว่าบางเห็นข้างในไหมมันก็ไม่เห็นเพราะว่าร้านนี้เขาก็ทำซับให้อีกแล้วนะสม็อกกำลังดีมันไม่ได้แน่นเกินไป
เป็นแบบ minimal girl ไหมคะที่เขาจะใส่แบบว่าเป็นเสื้อแบบนี้แล้วก็ใส่กับกางเกงยีนขาทรงกระบอกอะงั้นเดี๋ยวเราลอง match เป็น2 ลุคไหมก็ใส่เป็น mini dress เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็ match กับกางเกงยีน
ไปกดผ่าน LINE Shopping ก็ได้ใส่โค้ดตามชื่อช่องเราเลย somedayou นะคะทุกคนก็ลดไปเลย 10% แถมส่งฟรีด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปตามนะก็คือนั่นแหละมันน่ารัก
อันนี้มาจากร้านใส่ดีโฮมนะคะ เสื้อสีน่ารักมากแบบเห็นสีแบบน่ารักโดนใจ เรารู้สึกว่าช่วงนี้ฝนมันก็ตกแล้วอากาศมันก็อบอ้าวอะผ้าแบบนี้มันทำให้เราแบบใส่สบายมากเลยอะ
สีสวยเนาะถ้ามองในกล้องจะออกชมพูน้ำตาลป่ะแต่อันนี้จะเป็นฟ้าเหลืองมองเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะทุกคนก็จะมีความเป็นแบบลินิน
ชมพูน้ำตาล
cotton ทุกคนดูความแบบนุ่มความแบบด้วยความที่เคสเป็นคนแบบช่วงตัวข้างบนสั้นอ่ะจะใส่เป็นพวกเชิ้ตที่มีความขอบหน่อยมันก็จะพอดีตัว
ใส่แล้วเราจะได้ดูแบบดูสูงเพรียวขึ้นชอบ match กับพวกกางเกงแบบขายาวอะแล้วก็ใส่เสื้ออาจจะเป็นเสื้อกล้ามข้างในแล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นเสื้อค crop ไว้คลุมเหมือนเป็นแบบ blazer
ถ้ามีโปรก็200ต้นๆน่ะแล้วก็ร้านนี้เขามีชุดเซ็ต
คิดไว้แล้วจินต้องไม่พลาดที่จะกดสีนี้มา
ฉันจะชอบสีน้ำตาลแต่ต้องเป็นน้ำตาลอมเหลือง
คือห้องเพื่อนก็คือแบบมีแต่ความแบบน้ำตาลครีมครีมน้องเหลือง warm light หน่อยอะไรแบบเนี้ย
แล้วแบบสีนี้จะพลาดได้อย่างไรถ้าเหมือนกันไหม
แอบคล้ายๆกันแต่เรารู้สึกว่าตัวนี้จะมีความหนากว่า
คือกางเกงเขาจะเป็นยางยืดที่เป็นแบบยางยืดสม็อกแบบหนามากเลยนะคะแต่ไม่ได้ทำมาแน่นขนาดที่แบบอึดอัดอะกำลังพอดีเอาไปใส่ขึ้นภูเขาไงที่เขาชอบแมทกับบูทดำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวิเกิดลุคนี้เกิดเพื่อนแล้วเท่าไหร่นะเซ็ตละ300กว่าเองปะ
300 กว่าๆก็ตกชิ้นละ
150ออกไปข้างนอกใส่สบายนะทุกคน
แต่เราชอบผ้าอย่างงี้นะ
ใช่ผ้าแบบนี้มันค่อนข้างจะเป็นผ้าที่ texture ดีอะจากร้าน Swag Gag นะคะ
ก็คือร้านเนี้ย
กางเกงสีเหมือนกันเลย เอาทำไมเพื่อนมีสองตัวเนี่ย
เป็นคนชอบสีนี้ไง
ใช่แต่เคทก็มีสีฟ้าซึ่งจริงๆเคทก็มีสีฟ้าเยอะมากเลยอะ
กางเกงใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้มันเป็นทรงสุภาพอะทรงกระบอกกลางๆเราเคยมีกางเกงแบบนี้มันเขาเรียกผ้าอะไรนะผ้าเปเป้จีบน้องคือแบบเนี่ยดูดิเนียบมากเอว20เราสองคนอาจจะบอกเลยว่าเป็นสาวมีพุง
ตรงกระบอกกลางๆเนาะ ผ้าเปเป้ แต่มีพุงใช่เวลาใส่เอวสูงก็จะเก็บพุงของเรา
พางทั้งพุงเพราะว่าเอวสูงแล้วก็พางสะโพกได้ดีเพราะว่าเป็นกระบอกกลาง
ทรงแบบนี้แบบมีเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ยังขาดสีนี้จริงๆเราจะมีสีซ้ำก็ได้
ความสุขของเราไงเพื่อนคือการช้อปปิ้ง
เอาไว้สำรองกันเดี๋ยววันนี้แบบเอาไปซักอยู่ตัวนี้ต้องมาทดแทน
ก็เอามา match กับอันเนี้ยทุกคนเห็นปะอุ้ยน่ารักคือเสื้อตัวเนี้ยเราชอบมากเลยนะด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนแบบช่วงบนอ่ะมันใหญ่อ่ะช่วงหลังเราอ่ะเราชอบใส่เสื้อแบบเนี้ยมันรู้สึกทำให้เราดูแบบเป็นสาวน่ารักตัวเล็กข้างหน้านะคะจะเป็นกระดุมตัวเนี้ยถอดใช้งานได้จริงนะ
เราว่าถ้าจะแอบบางนิดนึงต้องใส่ซับไว้ข้างในหน่อยนะคะทุกคนชอบมากเลยอะผ้าไม่ต้องรีด
เราเป็นคนไม่ชอบรีดผ้าอยู่แล้วแล้วก็ใส่แล้วก็ออกไปได้เลยทุกคนมีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะใครที่ชอบสายนี้ก็ต้องไปตามนะอย่าลืมใช้โปรด้วยนะคะทุกคนมันจะได้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ
กล่องนี้จากบุญ Natural นะคะทุกคนแพคเกจจิ้งดูน่ารักมากเลยอะ
ของขวัญเราหรือเปล่า
เฮ้ยวันนี้วันเกิดเพื่อนพอดีเลย ใช่ วันที่ถ่ายทำคือวันเกิดเรา
วิเขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะแปรงอ่ะแปรงทากล่องน่ารักมากเพื่อน
เห็นปุ๊บแล้วก็แบบนึกถึงผลิตภัณฑ์ที่แบบออร์แกนิกอะอันนี้เป็นลิปบาล์มเปลี่ยนสีได้นี่
เราเป็นหนึ่งคนที่แบบปาก sensitive มากๆนะคะทาแล้วก็ลอกเป็นขุยนู่นนี่นั่นตัวนี้เขาเป็นลิปบาล์มนะคะที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีสารกันเสียไม่ผสมน้ำหอมแบบไม่มีกลิ่นเลยผิวแพ้ง่ายใช้ได้อันนี้คือทางแบรนด์เขาเคลมมาเลยนะวนๆไปอย่างเงี้ยแค่2รอบนะ
สีชัดมากเลยนะจินเบอร์2นี่คือแบบว่าสดใสขึ้นมาทันทีเลยส่วนสีชมพูอันเนี้ยเบอร์1อ่ะก็มีความแบบสุภาพใช้ได้ทุกวัน
อุ้ยแต่เนื้อเขาดีนะเราทาแล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีความแบบไม่เหนียวอะไม่เหนอะปากอะแล้วมาแบบ
เรามีเทคนิคนะเวลาเราทาลิปบาล์มเนี้ยแล้วเราต้องการทำเป็น blush เราก็เอาไปแต้มๆก่อนแล้วรอสักพักหนึ่งเอาทิชชู่มาซับความมันออกมันจะเหลือสีไว้บนแก้มเราแต่ว่าความมันมันจะออกไป
อ๋อแล้วมันก็ช่วยให้แบบสีติดทนขึ้นใช่ไหม
สาวผิวสองสีอะน่าจะทาเบอร์นี้ขึ้นกว่าไปตามกันได้นะคะใน Shopee นะคะไปกรอกโค้ด ตามนี้ได้เลยนะ อย่าลืมไปใช้โค้ดกันนะได้ลด 5% นะคะทุกคน
จากร้านซาลินนะคะ
ใครที่เป็นสายชอบใส่เชิ้ตไปทำงานต้องรู้จักร้านนี้แหละแล้วว่า
โอ้ยสีชมพูน่ารักมาก
จะเป็นทรงกระบอกกลางๆนะคะทุกคนแล้วก็ดูความผิวของผ้าสิผ้าดีมากนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเอวสูงแบบปีป๊าดนะคือร้านเขาอะมันจะมีความสีแบบหลากหลายเฉดมาก
ตอนเลือกสีแล้วก็แบบจินเราแบบจะซื้อสีอะไรดีนะเลือกยากมากเลยทุกคนแล้วก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรเอา soft pink มาลองใช้ก่อน
ใส่สบายมากเนี่ยนั่งอะไม่รู้สึกอึดอัดเลยแล้วก็แบบฉันสามารถกินบุฟเฟ่ได้กับกางเกงตัวนี้
เลิศ
เลิกงานปุ๊บกินบุฟเฟ่ต่อสิคะ
โอ้โหเชิ้ตแบบพรีเมียม
แต่ผ้าเขาดีเนาะ
ใช่เป็นเชิ้ตที่แบบรู้สึกว่าแบบมันพรีเมียมจริงๆนะ
ผ้าเนี้ยจะเป็นเชิ้ตแต่เป็นความแบบเชิ้ตนิ่มหน่อยแล้วก็ต้องรีดนิดนึงนะคะอันนี้เป็นทรง signature ของทางร้านเขาเลยนะคือเขาจะทำเชิ้ตที่แบบแขนจะเป็นทรงแบบเนี้ยทุกคนเคสเป็นสาวตัวเล็กอะก็คือมันจะแอบใหญ่ไปนิดนึง
เดี๋ยวเคสจะใส่ให้ดูนะคะ354เราใส่เราก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน
ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะคะทุกคนแต่กางเกงคือเป็น item ที่ควรตามนะของร้านสลินนะคือแบบมันต้องได้ใช้อะ
กางเกงแบบ ใช่กางเกงคือแบบดีมากชอบมากเลยกางเกงของร้านเนี้ยป้ายยาความน่ารักทุกคนอันนี้เป็นหมวกจากร้าน Orange Buckets หมวกเขาน่ารักมาก
หมวกแก๊ปใช่ไหมให้ความแบบไปตีเขาเรียกอะไรนะ
ไปตีเทนนิสตีกอล์ฟเบสบอลอ๋อใช่เหมือนหมวกเบสบอลเลยมันน่ารักมากเลยอะแล้วร้านเนี้ยเราเป็นแฟนคลับของร้านนี้ไงเรามี item เขาแบบเยอะมากกันเลยเนาะอันนี้เคสกดจาก
เบสบอล เขา จริง
LINE Shop นะทุกคนแล้ววันที่กดอะเรากดแบบเดือน 8.8 หรือ 9.9 เราจำไม่ได้แล้วแล้วมันได้ส่วนลดด้วย
เขามีสีฟ้าด้วยนะคุณทุกคนสีฟ้าคือเป็นสีที่ทำให้เราแบบลังเลมากตอนนั้นแบบเอาสีอะไรดีสุดท้ายก็จบที่สีชมพูน่าจะเหมาะกับเรา
จากร้าน Moreover นะคะ packaging น่ารักอีกแล้วอ่ะ
มาห้องเคสนะกลางคืนอะได้กลิ่นแต่เครื่องหอมเพื่อนเห็นตรงนั้นไหมนั่นคือเครื่องหอมที่เราสะสมไว้
ในกล่องนะคะทุกคนเขาก็จะมีขวดแบบนี้มาให้นะคะแล้วก็จะมีก้าน8ก้านนะคะทุกคนมีให้มาเยอะจังเลยอ่ะมีฝามาให้1ฝานะดมทีละกลิ่นเลยดีกว่า
อันนี้เป็น Lana Feel นะคะทุกคนกลิ่นกุหลาบตีขึ้นมาเลยอบอุ่นหวานหวาน
ผู้หญิงแบบใส่เดรสอะใส่เดรสแบบ floral แบบสั้นด้วยนะเป็นเดรสสั้นใช่
ต้องสั้นด้วย <laughs> เดซไซน์ฟอลเป็นแบบลูกคุณเพียหอม
กลิ่นชาตีขึ้นมาอันดับแรกเลย
มันมีความเป็นกลิ่นลูกแพรละมุนแต่ก็ fresh
อยู่ในบ้านไม้อะทุกคนที่เรากำลังนั่งจิบชาอยู่มันจะมีความกลิ่นไม้ตีขึ้นมาด้วยรู้สึกว่าวันนั้นจุดเตาผิงแล้วก็อบอุ่นแล้วก็ห่มผ้าอยู่
กลิ่น Little Glass House อยากกินต้มยำเลย
กลิ่นแห่งความสะอาดเปรี้ยวๆเราว่ากลิ่นนี้เหมาะกับการไปวางในห้องน้ำ
เปรี้ยว สะอาดเปรี้ยวๆห้องครัวจะช่วยดับกลิ่นได้ดีเลยอุ้ยเราชอบผู้ชายใช้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้ใช่กลิ่นแบบดู smart ดูเป็นผู้ชาย smart อะ
โอ้ยหอม
กลิ่นนี้คือต้องป้ายยาสำหรับแบบว่าหนุ่มๆ Central Park ค่ะ
หนุ่มๆต้องไปแล้วนะกลิ่นนี้
Long time no see
นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอทะเลแล้วก็ไม่ได้เจอเธอ
รู้สึกเหมือนผู้ชาย soft ๆแบบผู้ชายแบบว่าสายมุ้งมิ้งอะพูดครับครับอย่างเงี้ย
แต่เราชอบคนนู้นมากกว่า
เราชอบคนนู้นเหมือนกันอ่ะลอง Misty Hill สิ
เป็นยูนิเซ็กนะใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
มันแอบมีความแบบลาเวนเดอร์ด้วยชอบมากเลยอะในใจเรามีกลิ่นที่แบบชอบมากเลยอะ Central Park
ใช่
ค่อนข้างรู้สึกแบบคุ้นเคยแล้วก็ชอบ
แต่จริงๆเรื่องกลิ่นนะมันแล้วแต่คนจริงๆนะเขาว่ามีให้เลือก8กลิ่นก็ตามนี้เลยนะไม่อยากให้แบบว่าฟังรีวิวอย่างเดียวไปดมกลิ่นจริงๆที่หน้าช็อปเขาดีกว่าเขาจะออกบูธบ่อยๆนะดีทุกกลิ่นแต่กลิ่นที่ดีที่สุดก็บอกไปแล้วนะคะ
อันนี้จากร้าน Guest Tinny นะคะเป็นแบบว่าเป็นของ gift shop
packaging เขียนชัดเจนคุณจีนคุณเค
คุณจินเคก็ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยเห็นแบบนี้เคสเคยเห็นไหม
ยังไม่เคยเห็นดีไซน์แบบนี้เลยทุกเป็นน้องดอกไม้สีชมพูน่ารักมาก
วัสดุเขาค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ ความรู้สึกเราคือแข็งแรงเลยแหละ เป็นตัวหนีบเล็กๆหน่อยอะอย่างเรารู้สึกว่าเราเป็นคนผมหนาอาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่เคสบอกสบาย
ใช่สบายมากเลยทุกคนแล้วเราอะชอบแบบนี้เลย
แต่ก่อนอะซื้อมาเยอะมากนะ หายค่ะ
ใช่แต่พอเป็นแบบ packaging อย่างงี้ก็แบบก็ดีเหมือนกันนะหลังจากใช้เสร็จอะก็เอามาแบบใส่ไว้ในถุงเก็บไว้ได้เลยเก็บได้เลยเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้เลย อุ้ยอันนี้ชอบ เนี่ยเราจะต้องใช้กิฟแบบกิฟใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกคนแบบมันพอดีผมเรามากๆแบบมากๆ
ทางร้านจะส่งมาให้เป็นแนวแบบสีฟ้าๆเนาะเหมือนชุดวันนี้เลย แล้วของเค้กก็คือเป็นสีชมพูเหมือนชุดวันนี้เลย เตรียมกันมาหรือเปล่าเขาต้องรู้อะไรมาแน่ๆเลย
มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ซื้อน้องๆนะคะ ให้ครบ 200 บาทนะ ก็ส่งฟรีทุกออเดอร์เลยนะ สกินแคร์ที่อินช่วงนี้นะคะทุกคนก็คืออันเนี้ยมันเป็นหลอดเปล่าแล้วนะ แล้วก็กดอันใหม่มาเรียบร้อยแล้ว กดมาจากใน Official ของทางร้านนะคะ ก็คือของแบรนด์นี้เลย Dear Care นะคะ เป็น Official ของทางร้านเลยใน Shopee นะ ที่ซื้อมาใหม่ เพราะว่าน้องหมดแล้ว เขาเรียกว่าเป็นครีมฟ้าในตำนาน ที่เราใช้อะเราติดใจเพราะว่าช่วงนั้นอะเราไปต่างจังหวัดแล้วแบบแพ้น้ำจำได้ไหมที่ส่งรูป
ใช่ใช่จินส่งรูปมาแล้วแบบว่าแบบผดขึ้นเต็มเลยว่าไม่เป็นสิวผดหรือผิวอะไร
เป็นหนองเลยคันยิบยิบยิบแล้วก็ไปหาว่าอะไรที่แบบว่ามันช่วยแบบเรื่องสิวอะเรื่องแบบผิวแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเจอตัวครีมฟ้าตัวนี้มา
มันเป็นหนอง
ช่วงนั้นที่เราใช้ล้างหน้าทำความสะอาดให้ดีๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวบำรุงตัวเดียวเลยตอนนั้นอะเนื้อครีมเขาจะเป็นสีฟ้าแบบเนี้ยเวลาเราทาเราจะทาแบบบางๆ แล้วก็ลูบเนื้อครีมเขาจะมีความเย็นๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะทุกคนไปตัดสินใจลองใช้กันดูนะเดี๋ยวจะหาว่าป้ายยาแต่คือเราใช้แล้วถูกไงก็
ก็สภาพผิวแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเนาะ
ต้องให้เวลานะ ไม่ใช่ทาปุ๊บหาย ใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ผิวที่แบบเห่อเห่อสิวผิวที่กำลังแดงๆอ่ะก็ดีขึ้น ใครที่มีปัญหาสิวน่าจะรู้ดีว่าพอสิวมันหายปุ๊บรอยแดงมาแล้วอันดับแรกเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทาครีมที่มันช่วยลดรอยแดงคือแบบมันจะ work มากทุกคนเขาก็มีขายอีกที่หนึ่งที่เดียวกับเนี้ยมันจะมีร้านชูก้า
Sugar Shop อันนี้เคสลองกดมาเพิ่มเติมนะทุกคน
ช็อป
เพราะว่าเราแบบว่าชอบแบบพวกผลิตภัณฑ์จากออร์แกนิกอยู่แล้วอ่ะ จะเป็นมาร์กนะคะทุกคน เป็นมาร์กแบบว่าต้องทาไว้ที่หน้าค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น
อุ้ยมีช้อนให้ด้วย
อารมณ์เหมือนเกือบกึ่ง scrub ด้วยป่ะ แต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสารที่ช่วยแบบปลอบประโลมผิวเราอะช่วยแบบลดอุณหภูมิผิว ลดการอักเสบด้วยอะอย่างเคสอะขึ้นรถ
สาธารณะเราก็ต้องเจอฝุ่นเยอะอย่างเงี้ย บางวันเราก็เลยจะมาร์กหน้าด้วยนะทุกคน มันจะทำให้ผิวเราแบบว่าแข็งแรงขึ้น
เนื้อครีมเขาอะจากที่เราลองแตะนะเราว่าถ้ามาร์กหน้าไปเสร็จอะก่อนที่จะล้างอะสครับหน้าหน่อยนึงก็ดีนะ
ขอดมหน่อย
มันออร์แกนิกอะมันเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติที่แบบเหมือนสมุนไพร something
แต่ว่าใช้รู้สึก feel แบบผ่อนคลายเนาะ
ตัวนี้เดี๋ยวขอลองใช้หน่อยได้ไหมคืนนี้นอนบ้านเคสพอดี
มาร์กหน้ามันก็ควรมีเนาะสายออร์แกนิกอะก็ลองเจ้าตัวนี้ก็ได้นะทุกคน จากนิลาแบนนะคะ กล่องนี้สีชมพู
อุ้ยมีวิธีการซักกางเกงยีนมาให้ด้วยนะเผื่อบางคนไม่รู้ว่ากางเกงยีนใหม่มันดูแลยังไงเทคนิคเราง่ายๆก็คือไม่ซัก
ไม่ซัก
ใส่ให้เน่าไปก่อนให้มันนิ่มก่อน
อุ้ยผ้ากางเกงยีนที่แบบเราชอบเลยนะจินแบบเนี้ย
อุ้ย สีสวยทุกคนอันนี้จะเป็นยีนที่มีความแบบ กระบอกกลาง
ใส่แล้วน่าจะช่วยพรางขาดีเหมือนกันนะแล้วสีเขาแบบมันเป็นยีนสียีนเข้มๆอ่ะไม่ได้เข้มมากอ่ะทุกคนเป็นสีน้ำเงินที่แบบน้ำเงินที่ใส่กำลังสวยดีแล้วใส่แล้วผิวไบรท์
ไม่เข้ม ข้างหลังทุกคนข้างหลังจะเป็นแท็กของแบรนด์นะเหมือนลายหนังจระเข้ปั๊มตาแบรนด์มาด้วยอะเป็นยีนผ้าไม่ได้หนานะถ้าไม่ยืดนะเพราะฉะนั้นเลือกไซส์ให้ตรงนะคะทุกคนตัวนี้เคสเลือกมาเป็นไซส์ S นะต้องวัดสะโพกดีๆเพราะว่ากางเกงยีนส่วนใหญ่จะติดสะโพก
ใช่แล้วก็เคสแบบมีปัญหามากกับเรื่องแบบติดสะโพกเนี่ยปัญหาโลกแตกมาก
แต่เคสน่าจะชอบนะเพราะว่ากางเกงยีนตัวนี้ยาว38
ชอบกำลังพอดีแบบข้อเท้าไม่ยาวเกินไปไม่ต้องไปตัดแล้วจริงๆยีนเป็นกางเกงที่แบบว่าควรมีติดตู้ไว้ตลอดอะเราอะจะมีกางเกงยีนแบบเยอะมากแล้วก็หลายทรง
ทำดีจังตัวนี้ชอบนะ
ชอบแล้วชอบสียีนแบบเนี้ยจริงๆตามหาสียีนแบบนี้มานานแล้วเพราะว่าปกติเราจะชอบเป็นยีนฟอกยีนสีซีดๆแต่ว่ายีนแบบนี้จะหายากหน่อยจากร้านลาเชอร์มิสนะคะ
ผ้าฝ้ายอะมันขึ้นชื่อของความแบบใส่แล้วเย็นใส่แล้วสบายอยู่แล้วอะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่แอบดูแลยากนิดนึงต้องใส่ใจน้องนิดนึงนะคะเป็นเนื้อผ้าเอาแต่ใจคอสูงแบบนี้นะคะแล้วก็บริเวณคอสามารถรูดได้ก็ตัวนี้มีซับให้ด้วยนะ
กางเกงร้านนี้แบบใส่สบาย
รุ่นเนี้ยทุกคนเรามีแล้วถ้าใครได้ตามดู Vlog IKEA ที่เราไปช้อปปิ้งแล้วแบบเอาของไปแต่งห้องเราก็ใส่กางเกงของร้านนี้แล้วทุกคนถามมาเยอะมากมันคือกางเกงร้านนี้แหละทุกคน
แล้วมันนุ่มมากอะเพื่อนมันดีมากสีตกมากอะเวลาซัก
มันดีมากสีตรงมาก
แต่ว่าสีมันไม่เฟดนะตัวนี้ไม่มีซับนะถามว่าบางไหมไม่บางเลยแล้วก็ไม่เห็นขอบกางเกงในด้วยตัวนี้เราสองคนเลือกมาเป็นไซส์ M ทั้งคู่นะ
อุ้ยแต่ผ้าเย็นจริงนะจินคือแบบว่าเราจับแล้วผ้ามันเย็นตลอดเวลาเลยอะหมวกของเขาก็ดูจะเป็นผ้าแบบท้ายเดียวกันปะประมาณนี้ไหม
ใช่ อันนี้คือสีใหม่ล่าสุดเลยนะคะสีที่จินมีจะเป็นสีขาวครีมแบบขาวครีมแบบอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบนี้อยากได้เป็นสีนี้เพราะอะไรเพราะมันกลับด้านได้เป็น free size แต่ว่าใส่ได้พอดีเลยน่ารักอีสานจัดไปหนึ่งดอก
ฮักเดอร์
นี่
<laughs> จากร้าน The Pocket Wood นะคะอุ้ยทรงดีด้วยนะเนี่ยจินเคชอบใส่กางเกงขาสั้นทรงแบบนี้เลย
มันจะเป็นสายมินิมอลที่แบบเท่ๆนิดนึงอ่ะแบบ boy ๆอ่ะน้องเข็มขัดตัวนี้สามารถถอดออกได้นะคะเนื้อผ้าเขาอ่ะจะเหมือนน่าจะอัดกาวมาเลยนะเนื้อผ้าสวยมากเรากดมา2ตัวนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งรอ pre-order ยังไม่มา
ยังไม่มา
รับรองว่า match ออกมาสวยมาก match กับตัวนี้ก็ได้นี่เห็นปะ
เข้ากันมากจริงตัวนี้ก็ได้นะ
อ่ะเข้ากันมาก
อ่ะ จะโดนป้ายยาไหมนะเราจะโดนป้ายยาหรือเปล่านะ
เขาไม่ได้มีให้กดตลอดนะคะเพราะว่ามันหมดไวมากเพราะฉะนั้นไปดูใน LINE Shopping ได้
แต่คุ้มค่านะเราว่าแบบผ้าเขางานเนี้ยบงานดีมากจากร้านอามาทัสนะคะทุกคนให้ทายอะไรเอ่ย
กระทะแห่งเกาหลี
อันนี้เรากดมาจากใน Shopee นะคะทุกคนร้านนี้จะเป็นร้านที่สินค้าอุปกรณ์ของใช้ในครัวที่มันจะมีความเกาหลีเกาใจ
ชอบจังเลยอ่ะกระทะอะไรเนี่ยทำไมแบบดูคิ้วขนาดเนี้ย
มีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยอันนี้เราเลือกมาอันนี้จะเป็นไซส์22นะเป็นกระทะส่วนอันนี้จะเป็นหม้อ
โอ้โหสีม่วงอยู่คู่กับสีเหลืองแล้วคือแบบ the best
อันนี้จะเป็นหม้อนะทุกคนจะเป็นไซส์ขนาด24ตัวนี้คือใช้ได้กับทุกเตาเลยแล้วที่สำคัญคือมันไม่ต้องใช้น้ำมันในการทำกับข้าวทำความสะอาดง่ายนะทุกคนก็ยังไม่เคยเจอปัญหากระทะลอกอันนี้ก็สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวเรานะ
อุ้ยเราโดนป้ายยาแน่เลยอะของน่ารักเราก็มาทุกคนอันนี้จาก Wiggle Wiggle นะคะ เป็นน้องหน้าตาแบบเนี้ยยิ้มยิ้มแบบเนี้ยคือเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นของ Wiggle Wiggle เมาส์แบบดีนะเนี่ย
มันพอดีอุ้งมือผู้หญิงด้วยเอามาใช้คู่กับอันนี้เวลาวางบนโต๊ เนี่ยก็จะเป็น feel เนี้ย ตัวนี้นะคะจะใส่ถ่านนะทุกคนก็จะมีช่องใส่ถ่านให้ น่ารั
โอ้ยน่ารักมาก
ก น่ารักมาก กินน้ำแบบเก๋ๆเวลาไปทำงานออฟฟิศอะไรอย่างนี้ ตัวนี้เอาไปใส่พวกกาแฟน่าจะเหมาะเพราะว่าตรงนี้เขามีซิลิโคนกันความร้อนกระเป๋าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่แก้วเก็บความเย็นได้นะทุกคนหรือจะเป็นขวดน้ำบิ๊กเบิ้มที่เคสมีอ่ะก็ใส่ได้ ส่วนอันนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นนะทุกคนเอาไว้แบบใส่นี่ไงแบบกล่องข้าวอ่ะกล่องข้าวไปกินที่บริษัทนี้
ก่อนก็จะเก็บรักษาอุณหภูมิเก็บความร้อนได้
แต่เราว่าขนาดกำลังน่ารักนะทุกคนประมาณแบบ4กระป๋องโค้กอะใส่เข้ามาในเนี้ย
เห็นแล้วแบบอยากไปปิกนิกเลยอะสวนเบญต้องเข้าสักครั้งแล้วนะเพื่อนร้าน Secret Sun Kiss อุ้ยน่ารัก
ตัวนี้จะเป็นสร้อยคอ handmade นะคะทุกคนที่ทางร้านจะเป็นคนแบบถักเองเลยแล้วก็ออกแบบเองเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่สร้อยคอนะเขาก็จะมีนี่ด้วยแหวนตัวนี้ก็บอกไซส์นิ้วของเราไปได้นะคะทุกคนของจีนอ่ะมันจะออกแนวแบบว่าสี earth tone earth tone หน่อยส่วนของเคสอ่ะจะออกแนวสีพาสเทล
รู้สึกว่าเคสอะเคยมีแล้วก็หายไปแล้วแล้วก็แบบว่าอยากได้ใหม่
ทางร้านอะแอบกระซิบมาด้วยว่าตามมาจาก somedayou จะแถมน้องแหวนให้นะทุกคนแหวนอันนี้ก็ประมาณแบบ 50-60 แล้วนะ
จากร้าน Sunbake Bean นะคะทุกคน
อันเนี้ยเป็นเคส MacBook ซึ่งเขาจะมีให้เลือกแบบ 13 นิ้ว 15 นิ้ว 14 นิ้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ MacBook รุ่นอะไร
อันนี้จะเป็นสีเบจแล้วอันนี้จะเป็นสีชมพูหนังกำมะหยี่ที่มีความกำมะหยี่ขนสั้นสั้น
สั้นมาก
คิดว่าใช้แล้วมันจะไม่เลอะน่าจะดูแลง่ายนะไม่ทำให้ขอบของตัว MacBook เราเสียด้วยแล้วก็ด้านล่างจะมีเคสใส่ที่มีรูระบายลมตรงนี้ประกอบออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ร้านนี้นะคะทุกคนก็คือเขามีเคสโทรศัพท์ด้วย
ใช่แล้วเคสโทรศัพท์ของเขาจะแบบเป็นสายแบบมินิมอลแบบว่า hype girl แบบเท่ๆอ่ะอันนี้ซาบีน่านะคะซึ่งเรากดมาจากใน Lazada เนาะนี่สิ่งที่เราเอามาก็คือแบบว่าเป็นบาร์ที่แบบน่ารักน่ารัก
หลังๆซาบีน่าทำชุดชั้นในน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่น่ารักมากๆแบบมากๆเลยจะเป็นคอเก่าแล้วแหละแต่ว่าเราก็ไปตามเก็บมาเพราะว่า
วันนั้นใน Lazada มันแบบเซลล์มันลดเยอะมากหนักหน่วงมากลดไปแบบ 1,400 อะทุกคน
ตัวนี้ใส่แบบไปข้างนอกได้นะเราว่าใส่อย่างเงี้ย
แล้วก็หาอะไรคลุมฟองน้ำรุ่นนี้นะคะทุกคนมันไม่ได้หนามากนะกำลังแบบฟองน้ำกำลังดีไม่ได้ใส่แล้วดันทรงแบบตูมนะฟองน้ำเท่ากันเลยเพื่อน
เท่ากันแบบนิ่มๆเป็นฟองน้ำนิ่ม
ๆเน้นใส่สบาย
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ใต้ description นะทุกคนไปตามพิกัดได้เลยอันนี้มาจาก Happy Sunday สีม่วงสวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
อยากได้อะเด้
ใช่อยากได้สีม่วงอ่ะ
ผ้าจะผิวๆแบบนี้เลยลื่นๆเย็นๆใส่ในห้องแอร์ก็คือยิ่งเย็นแต่อยู่ในอากาศร้อนก็คือไม่ร้อนอะแล้วก็ตัวนี้เรากดมันเป็นไซส์ธรรมดานะคะ
ลายลิขสิทธิ์แท้เลยนะคะทุกคนกลายเป็นแฟนคลับ Happy Sunday ไปเลยเขาออกคอใหม่ก็แบบซื้อตลอดเลยเนาะ
กดประจำอะ
ป้ายยากันไปมาทุกคนก็กดผ่าน Lazada
กดช่วงแบบโปรโมชั่นของ Lazada เราได้มา
900
700 ไม่ 700 กว่า
ใช่วันนั้นกดได้700กว่าจากร้าน 19 Save Wish นะคะตัวนี้มาสีเข้มกันบ้างน้องทุกคนหลังจากที่แบบว่าช่วงต้นคลิปเราจะแบบมีเสื้อผ้าสดใสสดใส
เป็นเสื้อไหมพรมบางแล้วก็มีความนุ่มเนาะ
นุ่ม
นุ่มมากไม่คัน
แล้วนี่สไตล์เกาหลีมากเรารู้สึกว่าแบบเคยเห็นป้าสาวเกาหลีเขาชอบใส่สไตล์เนี้ยใส่แล้วดูเป็นสาวเกาหลีใส่ปุ๊บเป็นสาวเกาหลีปั๊บเลย
พูดอันยองได้ไหม
안녕하세요
เฮ้ย เกาหลีจริงๆ <laughs> เราไม่รู้ว่าซักไปเรื่อยๆ มันจะย้วยไหมนะ มันเป็น free size นะคะทุกคนโอเคยืดเยอะ
อุ้ยยืดเยอะมาก
แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำนะคะ match ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะได้ลุคแบบเกาหลีอันยองนะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋าสีดำหน่อยก็น่ารักนะคะ ทุกคน
จากร้านโปกี้ปิโก้นะคะ ร้านเจ้าประจำของเราสองคนเลย
จะเป็นคอลเลคชันแบบแนว floral ซึ่งร้านนี้ก็คือขาย floral ตลอดอะทุกคนจะเป็นแบบดอกไม้ผู้หญิงแบบหวานๆ
ตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาเลย มีไซส์ให้เลือกนะ จะเป็นไซส์ S ถึง L นะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เราเลือกมาเป็น M มั้ง อก 34 นะคะ แล้วก็เนื้อผ้าคือตามสไตล์เขาเลยอ่ะจะเป็นเนื้อผ้าผิวๆ บางๆ แบบเนี้ย ใส่ก็เย็นๆ สบาย อย่างตอนนี้อยู่ในห้องแอร์ก็คือเย็น เย็นมากผ้านี้
ข้างหลังของเขาก็จะมี smock ด้วยแหละจิน นี่จริงๆแล้วว่าไซส์แบบประมาณ 34ถึง36 ก็ใส่ได้
มันจะมีสายใช่ไหมทุกคนตรงคอ แล้วเขาก็จะเก็บขึ้นอย่างนี้ พอเก็บขึ้นอย่างนี้มันจะได้เป็นอย่างเงี้ยทุกคน
ก็จะเป็นอีกทรงนึง เออดูแซ่บเหมือนกันเนาะจริงๆแบบนอกจากจะเป็นสายหวานแล้วก็เป็นแบบสายแซ่บก็ได้เสื้อตัวเนี้ย
แต่เรามั่นใจเลยว่าเสื้อทรงเนี้ยเคสจะต้องเอาไป match กับกระโปรงแบบฟูๆฟ่องๆสีขาวแน่ๆ
ถูกต้องแล้วแบบว่าเราต้องการเป็นสาว floral
ถ้าเป็นเราเราจะไป match กับกางเกงยีน
ตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ ทุกคนจะเป็นเดรสสั้นแบบนี้เลย แล้วก็มีส่วนแบบเว้าเอวนะคะ
แต่ว่าเนื้อผ้ามันจะเป็นคล้ายๆผ้าเชิ้ตที่มีความนิ่มแต่อยู่ทรงนะทุกคน เดี๋ยวเรามีเทียบสีดีกว่า ระหว่างสีตัวนี้จะเป็นสีออกแนวแบบชมพูฟ้านะ อีกสีหนึ่งจะเป็นออกแนวแบบสีส้มๆใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ส้ มๆ
ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ
เอาจริงๆก็น่ารักทั้งสองสีเหมือนกันนะ มันแล้วแต่แบบแล้วแต่สไตล์คนชอบด้วยแหละ จากร้านฟินนะคะ
คือเราอะชอบงานสานมากแล้วห้องเราอะจะต้องเป็นสไตล์มูจิแล้วใครจะไปคิดว่าร้านที่เราซื้อตะกร้ามาไว้วางเสื้อผ้าในห้องจะขายกระเป๋ากับหมวกก็เลยจัดมาเลยสิคะรออะไร
กระเป๋าน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นงานสานแบบค่อนข้างเนียบเลยนะคะทุกคน
ตัวนี้จะเป็นหมวกนะทุกคน ต้องเลือกเวลาใส่นิดนึง ถ้าเลือกช่วงไปเดินป่า มันจะเป็นอีก feel หนึ่งแหละ
จะให้ feel แบบว่าเป็น farmer
ต้องเลือก feel แบบไปทะเล แล้วก็จะได้ความแบบเกาหลียืนแบบจับหมวก อุ้ยริมทะเล ส่วนกระเป๋านี้น่ารักมากเลย แล้วว่าเอาไปใส่ match กับเสื้อ
จริงๆชุดนี้ก็เข้า เอาจริงๆแบบกระเป๋าสานค่อนข้างใช้ง่ายนะทุกคน เรารู้สึกว่ากระเป๋าสานมันก็ให้ feel แบบว่าดูเกาหลีได้นะ
นี่ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะ
ทรงแคบไหมจินอาจจะหยิบของยากปะ
จ่ายตลาดได้ปะ
จ่ายตลาดได้
เดินห้างได้ปะ
เดินห้างก็ได้
คาเฟ่ได้ไหม
คาเฟ่ก็ได้
ไปทุกที่
ไปทุกที่ด้วยกระเป๋าสาน
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ Unbox EP นี้ ขอบอกนิดนึงว่า EP นี้นะคะจะเป็น EP ท้ายสุดแห่งปี 2022 ของปีนี้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มาป้ายยากัน เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์เปิดกุนั่นเองค่ะทุกคน เปิดกุกับสิ่งที่เรา Unbox มานี่แหละ
มันก็จะเป็นของแบบที่เราใช้มาแบบเรื่อยๆแล้วก็อยากมาแบบป้ายยาทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงไป
ทำงานกางเกงยีนกระโปรงกระเป๋าหลายอย่างนะ
เพื่อนต้องทำแล้วนะ
ต้องทำแล้วใช่ไหมทุกคน เอาสู้
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเราสองคน ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย